อาจารย์ มันควายน้อยตัวนั้นกินข้าว เออ นี่นั่นว่าเขาว่าหยัง อัน
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ วันนี้ป้าเขามาเล่นโคกเล่นป่าเด้อพี่น้องค่ะ มือเห็ดเบิ่ง แล้วอยู่เนาะกินหาแมงกินหนอกกินนู่นนะคะ หาอยากหากินแล้วค่ะพี่น้อง หลังฝนตกเนาะค่ะเนาะ ป้าเขาโคกกันจ้า มาไปลุ้นนำกันค่ะ สิมีหยังให้ได้มื้อนี้ค่ะ โอ้ย ของข้างไงค่ะพี่น้อง พูน ปูด ปืด ดอกบักใหญ่เลยค่ะ ดอกเล็บปนอิ่มค่ะพี่น้อง ปาด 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 เข้ามาได้ดอกหนึ่งค่ะ บ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เห็ดเขาไข่ค่ะ ไปลุย ลุย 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 นี่ เห็ดแดงดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ปวกจะกิน <laughs> ดอกเห็ด เห็ดแดง ค่ะ ดอกนึงค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆ เห็ดกอค่ะพี่น้อง เห็ดกอหน่อย อีกดอกหนึ่ง ค่ะ ดอกหนึ่ง สามดอก น้อง เห็ดจมูกหมูดอกหนึ่งค่ะ มีดอกเดียวแค่นี้บ่ เห็ดจมูกหมู เอาไปก้อยแซ่บเลยค่ะพี่น้อง ติ้วติ้วติ้ว น้ำ พอเห็ดจมูกหมูครับพี่น้อง เห็ดจมูกหมูกำลังเกิดค่ะ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งค่ะ เห็ดจมูกหมูเลยค่ะพี่น้อง ดี เดี๋ยวเอาไปก้อย นี่ค่ะ หนึ่ง ค่ะ นี่ นี่ เห็ดจมูกหมู เห็ดอะไร เห็ดอะไร นี่เห็ดจมูกหมู เป็นลาบ เห็ดกอพี่น้อง อุ้ย เฒ่า มัน ดอกนี้ก็เฒ่าค่ะ ดอกนี้งามๆ ดอกสวยๆ พ้นแล้ว ใส่ตาเหรอ พ้อเห็ดจมูกหมูค่ะ ดอกงามๆ นี่ ได้ไปก้อยแล้วค่ะ ดอกน้อยๆ ก็มี เก็บมาก่อนนะคะพี่น้อง ของแซ่บเด้อค่ะ ของแซ่บ ของแซ่บ อู้ ดอกบักใหญ่ หลายอยู่ เห็ดจมูกหมู เห็ดจมูกหมู นี่เอาไปก้อย เอาไปก้อยไง เอาไปก้อย อุ้ย ออกได้นี่ แซ่บๆ ไม่เห็นดังช้างพี่น้อง <laughs> คือจมูกช้างคัก นี่ลูกเสียสีเทาแล้ว ดอกเฒ่ามาเอาเด้อค่ะ นี่สิ ดอกเพิ่นเฒ่ามันสิเป็นน้ำ ได้แล้วค่ะ เอาไปก้อยค่ะพี่น้อง เห็ดอันนี้สิเกิดก่อนเห็ดแนวอื่นเนาะค่ะเนาะ เห็ดจมูกหมูค่ะพี่น้อง เห็ดแนวอื่นยังบ่ทันได้ค่อยเกิดเลยค่ะ นี่ เวลาจะไปก้อยกิน แซ่บๆ นั่น เดี๋ยวสักกะตาเราเด้อค่ะ บ่ได้หน้าหนึ่งก็ได้หน้าหนึ่งละ เห็ดทางนี้บ่ทันได้ออกค่ะ เห็ดน้ำหมากค่ะพี่น้อง ดอกนี้ เห็ดแดงหน่อย เห็ดน้ำหมากค่ะ ดอกบางๆ ค่ะพี่น้อง โอ้ย มันเฒ่าหมด แข็งอยู่ แข็งอยู่ แข็งอยู่ค่ะ พี่ดอกหนึ่ง นะคะพี่น้อง โอ้ นี่ค่ะ โอ้ คอหัก อ้างยังคอหัก เห็ดปวกดอกหนึ่งค่ะ ปวกดอกเดียว จ้า เฒ่า เห็ดขี้เถ้าค่ะ อุ้ย แหก แหกกินได้ครับพี่น้อง ขามีปอกจะกินเด้อค่ะ นี่ แกงแซ่บ อู้ ดอกหนึ่งขาวจันพ่อนอยู่พุ่น พี่น้อง หลายดอกนะคะพุ่น นี่ เห็ดเจียค่ะ เออ เออ เอิ้นกัน อย่าหลงค่ะ นี่ถ้าแกงแซ่บค่ะพี่น้อง นั่น ไปหามาเดี๋ยวกินแล้วค่ะ ก็ดอกนึงค่ะ นั่น ได้กินอยู่แล้วค่ะ ก็หน่อย มาด เห็ดเจียใหญ่ค่ะพี่น้อง เห็ดเจีย เห็ดขี้เถ้าใหญ่ค่ะ นี่ ได้หลายแล้วเด้อค่ะ เห็ดกอค่ะ ดอกงามค่ะพี่น้อง เห็ดยังบ่ได้ออกเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละ หาไปเรื่อยๆก็ได้นะคะพี่น้อง โอ้ เห็ดเจียใหญ่ หรือว่าเห็ดขี้เถ้านะคะ คันขาเป็นแบบนี้กินได้นะคะ คันขาเป็นปอกอย่ากินนะคะพี่น้อง อันตราย อีกแกงนึงแล้วค่ะ นะคะ ปลาเปียกเปียกค่ะพี่น้อง ปลากำลังซุ่มเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง กลับแล้วค่ะ ฝนไล่มาแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ เก็บเห็ดกำลังมัน <laughs> ฝนไล่ออกป่าแล้วค่ะ เก็บข้าวเดียวเลยค่ะพี่น้อง ฝน น้ำป่าน้ำโขกน้ำดงค่ะพี่น้อง ออกป่าแล้ว ออกป่าแล้ว โอ้ย ฝนมา ไหลมาทางพี้แล้วค่ะ ฝน กลับแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ไปแค่นี้ค่ะพี่น้อง ก็ได้แกงค่ะ จะดินทรายเด้อพี่น้อง เวลามาพ่นทรายค่ะ อีกแกงนึงอยู่ค่ะ ส่วนนี้กินโน่น กำลังสิขุดกินโน่น ฝนสิมาแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามจ้า